พี่ออน <laughs> เราทำยังไงทำยังไงเราเราสามารถตูดได้ไหมเมื่อกี้
ไฮไลท์ไป อ่ะโอเค
ค่ะ
อ่ะถามถึงกระแสคู่จิ้นเหมือนกับไม้เหมือนเหมือนเหมือนคนกลับมาจิ้นเรากันมากขึ้นใช่ไหม
อ๋อ ค่ะด้วยรูปที่ลงไปเหรอคะ
ใช่แล้วแบบเหมือนคลิปเต้น TikTok ใด
ใช่ไหมหรือเปล่าเต้ยยังไม่ได้บอกเลย
เขาทายไม่คนเขาทายกันว่าเป็นพี่ไมค์พี่ไมค์อะไรอย่างเงี้ยพี่เต้ย
ค่ะก็จริงๆก็เป็นไม้นั่นแหละค่ะ
ไม่รู้จะปิด
<laughs> อ้าว
เขาบอกเห็นเบอร์ก็จำได้แล้วนะ
เฉลยเฉย
ๆเฉลยใช่ไหม
เขาบอกว่าไม้แน่ๆเลยจำได้เพราะเส้นเลือดที่แขนแต่แบบ
เส้นเลือดแขน
เออเส้นเลือดแขก
คนเราสามารถจำกันได้ด้วยเส้นเลือดด้วยเหรอคะโอเคก็ก็เป็นไม้ค่ะก็คือไปถ่าย
เออ
YouTube ของเต้ยค่ะรายการหนีตามเต้ยก็รอดูกันช่วงต้นเดือนมีนาค่ะ
คือกลับมาเจอกันคุยกันมากขึ้นหลังจากคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่ก็หลังจากคอนเสิร์ตนั่นแหละก็เลยเหมือนแบบถามเขาชวนเหมือนแบบเออไปไปเที่ยวไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วประเด็นคือความตลกอย่างหนึ่งค่ะของไมค์เต้ยบอกไมค์ไปเที่ยวเขาใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ยไมค์บอกเขาใหญ่บินกี่ชั่วโมง
คือ
เออ
ผู้ใหญ่บิน
อ๋ออ๋อไมค์คงไม่ได้อยู่ประเทศไทยนาน
เออแล้วบอกว่า
ก็ เต้ยถามว่าไมค์นี่พูดจริงหรือว่ามุกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่รู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่าโอเคงั้นก็หนีตามเต้ยเดี๋ยวเต้ยพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออเป็นไงบ้างคะได้ไปใช้ชีวิตกันที่เขาใหญ่
ก็สนุกดีค่ะพอดีมีน้องๆในทีมไปด้วยค่ะก็พาเขาไปทำอะไรแบบใหม่ๆที่เขายังไม่เคยทำค่ะใช่
เหมือน moment ตอนสมัยเล่นละครด้วยกันมันกลับมาไหม
อืมจริงๆอ่ะมันเหมือนกับเรารู้จักกันมานานมากๆเลยค่ะเป็นสิบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนห่างๆกันไปแต่ก็มีเท็กซ์คุยกันบ้างค่ะแบบก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรแบบนี้
คนก็เชียร์ไงเพราะทางโน้นก็โสดเราก็โสด
อ่า
ก็ร่วมเก่งจังวะ
<laughs> อ่าค่ะ
น้องง่วง
น้องง่วงน้องง่วงนิดหน่อย
อ่ะโอเคได้
ค่ะ
เออแล้วมันท่วงล่วงจังหวะที่คำถามต่อไปพอดีเลยอ่ะเหมือนคนก็แบบเออกลับมาเชียร์เพราะแบบต่างคนต่างโสดหรือเปล่า
อื มก็ <laughs> ก็ขอบคุณค่ะดีคือเอาจริงๆดีใจมากๆค่ะที่ได้รู้ว่าหลายๆคนดูอุบัติรักข้ามขอบฟ้าตั้งแต่สมัยนั้นแล้วก็ชอบไมเปิลอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาก็คิดถึงทั้งพี่ก๊อฟแล้วก็พี่พีคด้วยค่ะ
เป็นไปได้ไหม
อะไรนะคะ
เป็นไปได้ไหมที่จะได้กลับมาเห็น
เป็นไปได้ไหมที่คนจะเชียร์
เป็นไปได้ไหมที่
อ่า
คนที่เขาเชียร์
เป็นเพื่อนที่ดีค่ะเป็นเพื่อนที่ดี
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นกระแสที่แบบแฟนๆเขาเชียร์ไหมแบบ
<laughs> ก็เห็นบ้างค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจที่เออเขาคิดถึงไมเปิลในสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ฝากฝากดูละกันฝากดูในใน
ได้คุยกับไมค์ไหมคะเออเนี่ยมันกระแสเรามันกลับมานะ
ไม่ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้คุยแค่แค่เห็นใน เหมือนเราก็มีเล่น TikTok นู่นนี่นั่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็พอเห็นบ้างแต่ว่าไม่ได้คุยกันว่าเธอเห็นไหมมีคนมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีค่ะ
ก็คือเป็นเพื่อนกันก่อน
เป็นเพื่อนกันค่ะ
ถ้าถ้าสมมติว่าเอ่อ อี พี นั้นมัน on แล้วคนยิ่งจับจิ้น
ค่ะ
เออ
อ่าถ้าทุกคนมีความสุขก็เอาที่มีความสุขเลยค่ะ
เราไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติดค่ะไม่ติด
ไม่
วาเลนไทน์เหงาไหม
อืม
อุ้ย หดหูเลยเหรอ
ไม่อยากไถโทรศัพท์เลยอ่ะเอาจริงๆเข้าใจไหมเข้าใจเราไหม
เออทำไมมันยังไง เข้าใจ
อันนี้เป็นโสดเหมือนกันหรือเปล่าคะโสดหรือเปล่าคะ
เข้าใจมาก สุด
ทำงานค่ะทำงาน
ทำงานค่ะวันนั้นค่ะไม่ทำอะไรก็ทำงานไปค่ะ
เออ
แล้วก็ไถไอจีไปก็อื
คู่ไหนหน้าหมั่นไส้สุดเท่าที่ไถเจอ
ม โอ้เยอะเยอะเลยค่ะหลายคู่เลยค่ะแต่ว่ามันก็เป็นความแบบน่ารักเห็นแล้วมันน่ารัก ก็คู่เจมส์ละกัน
เจ
อืมก็เข้าไปแบบคอมเมนต์จ้า
คอมเมนต์แซว
อ่าจ้าด้วยเสียงต่ำจ้า
อย่างเงี้ย จ้าใช่ค่ะเชื่อว่าหลายๆคนที่โสดก็น่าจะเป็นคล้ายๆกันค่ะ
เป็นเป็นปีแรกๆไหมที่แบบวาเลนไทน์แล้วไม่มีคู่ปีนั้น
ใช่ ไม่ค่ะจริงๆก็มีมีเป็นแก๊ปเป็นแก๊ปแบบสองปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าจริงๆชิลค่ะชิลทำงานไปค่ะ
ไม่มีใครให้คุยด้วยเหรอ
ไม่มี
เป็นศูนย์เลยเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
เหงาลายเหงาเลย
ก็เอาเป็นว่าไม่ไม่ติดโทรศัพท์เลยอ่ะ เอาโทรศัพท์ลืมมองอ๋อไม่เป็นไรลืมได้ไม่เป็นไรไม่ต้องคุยกับใครใช่ค่ะ
ไม่มีใครโทรมา
อะไรอย่างนั้นไม่เป็นไรเราก็ทำอย่างอื่นไปทำงานไป enjoy กับการกินอะไรอย่างเงี้ย enjoy กับการอยู่กับเพื่อนครอบครัวใด
เหมือนได้กลับมาอยู่กับตัวเอง
ๆอยู่กับจริงๆอยู่กับตัวเองมาตลอดค่ะ
เหงาไหมคะ
อ่า ไม่เหงาเพราะมีตัวเองเป็นเพื่อนค่ะ
เวลาคุยกับตัวเองยังไงเธออย่างเงี้ยเหรอ
เธอเธอเหงาปะ
เออ
ก็นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
คุยกับตัวเอง
คุยกับตัวเองคุยกับตัวเอง
เป็นมุนินมุตา
เอออะไรอย่างนั้นค่ะ
จริงจริงๆมันมีความรู้สึกอยากมีหรืออยาก
เวลาที่เรื่อง
เออ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเปิดเปิดค่ะไม่ได้ปิดใช่แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาค่ะ
หรือว่าเราไม่ได้ดูใน ดี เอ็ม อะไรอย่างงี้หรือเปล่าเต้ย
เช็ค ดี เอ็ม หรือเปล่า
เออเช็คบ้างไหม
แต่ว่าไม่น่ามีใคร
มาทางนั้น
เข้ามาทางนั้นหรอกมั้งคะใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็ไม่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 มีใครเข้ามาทางไหนด้วยค่ะ ทำยังไงดีคะ
พอพอยิ่งแบบณตอนนี้สเปคหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนไป
ค่ะ อืมสเปคเหรอคะ ไม่ไม่รู้เลยค่ะก็ก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันต้องดูว่าจักรวาลจะจัดสรรคนแบบไหนมาอะไร
เออจักรวาล
ยิ่งใหญ่ไปปะ
อย่างมุมมองความรักเราจะเป็นยังไงต่อไป
เต้ยคิดว่าก็คงหาคนที่จริงๆไม่ไม่ได้อยากคบคบแล้วก็แบบเลิกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากอยากเจอคนที่เราคุยแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราคุยได้ใน long term อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า มันก็ไม่มีทางรู้อะว่ามันจะเข้ากันได้ดีแค่ไหนก็ต้องใช้เวลาค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มี
ทำงานไป
ทำงานไป I love
มีอะไรให้ติดตาม บ้าง
I love my job ค่ะ
มีอะไรให้ติดตามบ้าง
ตอนนี้เหรอคะ ก็ฝาก YouTube ก่อนละกันค่ะหนีตามเต้ย วันที่ สอง มีนาน่าจะ on air ให้ได้ดูกัน เป็นไม้หนีตามเต้ยไปเขาใหญ่ค่ะ
อ่า
ใช่ แล้วก็จะมีแบบ
ซีรีส์
รายการซีรีส์ต่างๆค่ะที่ที่ไปค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ